นุ๊ก ธนดล เผยของขวัญวันเกิดชิ้นยิ่งใหญ่ที่หลายคนอดทนรอคอย และนี่คือช่วงที่หลายคนอาจมองข้าม ในวันที่ 21 ตุลาคมนี้หนุ่มน้อยเสียงดี นุ๊ก ธนดล ผู้ที่มีความสามารถช่างเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางกำลังจะมีวันคล้ายวันเกิด เป็นโอกาสพิเศษที่ทำให้เขานึกย้อนถึงความฝันของตัวเองในช่วงที่ผ่านมาวันเกิดปีนี้เขาจึงตัดสินใจมอบของขวัญที่เคยคิดว่าอยู่ไกลเกินเอื้อมให้กับตัวเองอย่างแท้จริง เรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อเขาได้อัปโหลดภาพถ่ายของตนเอง พร้อมกับโฉนดที่ดิน ซึ่งเขาเพิ่งจะซื้อมาใหม่ โดยยืนอยู่หน้าตึกที่มีบ้านเลขที่ 77/23 ในขณะที่โพสต์นี้ลงไปบน Facebook ส่วนตัว https://www.facebook.com/nuk.tchen.dl.2024/post/302u6rbfc19cgb8mj4cv9 eqaro p 1 chsx c j nmkd 6 ในโพสต์หากคุณสังเกตจะเห็นคำบรรยายที่เขาเขียนว่า ตื่นแต่เช้าจนดึกและเพิ่งจะกลับจากยุโรป โดยมีจุดหมายไปที่ขอนแก่นสุดยอดเลย เขามีความตั้งใจอย่างแน่วแน่ที่อยากทดลองเข้าสู่วงการอสังหาริมทรัพย์ ด้วยความปรารถนาที่จะสร้างสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน 1 ตุลาคมเป็นวันที่ฉันเริ่มมีความหวังใหม่ เขากล่าว เขาบอกว่าในปีนี้ของขวัญที่มอบให้ตัวเองตามที่เคยฝันไว้คือบ้านในตัวเมือง แม้ว่าการเป็นเจ้าของที่ดินนี้จะเป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะยากเกินไปในอดีตแต่เขาไม่เคยย่อท้อเพราะตอนนี้เขาสร้างรายได้ด้วยตัวเองด้วยความพยายามและความมุ่งมั่นจนสามารถจับต้องสิ่งที่คิดว่าไม่สามารถเป็นจริงได้ในใจกลางเมืองขอนแก่น นุกรู้สึกภูมิใจในตัวเองเป็นอย่างมากและขอขอบคุณความอดทนและความมุ่งมั่นของเขาที่ทำให้เขามาถึงจุดนี้ได้ การสร้างความฝันให้เป็นจริงนั้นไม่ใช่สิ่งง่ายแต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้คุณเคยพยายามทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงหรือไม่ ขอเชิญร่วมแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์ด้านล่าง ความสำเร็จนุ๊ก ธนดลของขวัญวันเกิด แรงบันดาลใจอสังหาริมทรัพย์ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการสร้างฝันในปีนี้